ฝากเข้ามาเป็นแรงใจให้พองพันเนี่ยจ้ะพองพันก็อยากผ่านหกหมื่นนาทีคือกันนั่นแหละพองพันก็ยังไม่ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้ะ อันยะจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ ขออภัย I love you พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่เขามาชมพองพันเนาะก็สิประมาณนี้แหละงานพองพันก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องจ้ะทุกมื้อทุกวันพี่น้องทุกมื้อจบเนาะกะไลฟ์สดทุ่มครึ่งทุกวันนั่นแหละพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าพองพันก็ได้สองชั่วโมงหมู่หน่อยพี่น้องจ้าผู้ใดเห็นพองพันก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้พองพันนำเด้อฝากเนื้อฝากตัวทุกวันงานก็สิไปยีโปนหมอนก็สิมื้อเลี้ยลอยล้อแล้วพี่น้องจ้า เนี่ย บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้า อันยะจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ ไปแล้วมาเสริมอีกหลายก็เก่าอีกพี่น้อง มื้ออื่นก็เฮ็ดงานลุยงานต่อไป ส่วนงานเย็บถุงหมอนก็ดีพี่น้องจ้ะ จะเน้นเป็นสีเข้าใจนะจ๊ะเลิฟเลิฟ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้ะ อันยะจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ จากพังเพิ่นก็ฮอกก็มาเย็บให้นี่ล่ะเพิ่นก็ห้องมาซ่อมให้นี่ล่ะพี่น้องจ้ะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานเย็บผ้าอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่ บ่ทันได้ไปเที่ยวบ้านหมู่จังอยู่ฝากเข้ามาเป็นแรงใจให้พองพันเนี่ยจ้ะพองพันก็อยากผ่านหกหมื่นนาทีคือกันนั่นล่ะพองพันก็ยังไม่ต้อนรับทุกคนเนาะพองพันกับ ไม่บ่มีสังกัดบ่มีหยังหรอกพี่น้องจ้ะขอจับมือกับไปเพื่อนทุกคนเราผู้ใดเห็นกะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับรายนี้พองพันก็ขอตัวไปนะจ๊ะรักๆกดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มพองพันเนาะใครที่รู้จักพองพันก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องที่ต้อนรับทุกคนเนาะพองพันกับ ไม่บ่มีสังกัดบ่มีหยังหรอกพี่น้องจ้าขอจับมือกับไปเพื่อนทุกคนเราผู้ใดเห็นกะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับรายนี้พองพันก็ขอตัวไปต้อนรับทุกคนเนาะพองพันกับ ไม่บ่มีสังกัดบ่มีหยังหรอกพี่น้องจ้าขอจับมือกับไปเพื่อนทุกคนเราผู้ใดเห็นกะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับรายนี้พองพันก็ขอตัวไปนะจ๊ะรักๆกดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มพองพันเนาะใครที่รู้จักพองพันก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องขออภัย I love you พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่เขามาชมพองพันเนาะก็สิประมาณนี้แหละงานพองพันก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าทุกมื้อทุกวันพี่น้องทุกมื้อนะจ๊ะรักๆกดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มพองพันเนาะใครที่รู้จักพองพันก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องซ่อมให้แล้วบัดนี้ซ่อมจากแล้วแล้วเอางานมาเสริมให้ด้วยพี่น้องจ้า ยัดหมอนทำที่นอนคือเก่าแล้วพี่น้องจ้างานพองพันนี่ หลายแฮงพี่น้องจ้านี่ ยากจังซี่ล่ะพี่น้องจ้างานหลายงานมากงานใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันกับบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ้าเห็นพองพันก็ให้กำลังใจพองพันก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมายเอาเด้อรอบนี้เด้อ หลายแฮงพี่น้องเยอะแยะมากมาย อันเนี้ย งานหลายพี่น้องจ้างานเยอะแยะเลยหมอนก็เหลือหน่อยแล้วพี่น้องจ้าจักเพิ่นก็มาซ่อมให้แล้วบัดนี้ซ่อมจักแล้วแล้วเอางานมาเสริมให้ด้วยพี่น้องจ้า ยัดหมอนทำที่นอนคือเก่าแล้วพี่น้องจ้างานของพันนี่ หลายแฮงพี่น้องจ้านี่ ใจนะจ๊ะเลิฟๆนะจ๊ะรักๆกอดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มผ่องพรรณเนาะใครที่รู้จักผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องเนาะ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้า อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ ไปหาเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะงานมาเสริมเต็มอีกแล้วพี่น้องจ้ะ เบาลงนะจ้ารักๆกอดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มผ่องพรรณเนาะใครที่รู้จักผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องเนาะ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้า อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ งานยากจังซี่ล่ะพี่น้องจ้างานหลายงานมากงานใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อที่เห็นผ่องพรรณก็บ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ้าเห็นผ่องพรรณก็ให้กำลังใจผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมายไปหาเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะงานมาเสริมเต็มอีกแล้วพี่น้องจ้ะ เบาลงไปหาเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะงานมาเสริมเต็มอีกแล้วพี่น้องจ้ะ เบาลงจ้ะงานทุกวันของผ่องพรรณเนาะ มื้อนี้ก็สิ <coughs> ค่ำแล้วก็สิพักก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะพักเบรกก่อนจ้ะ มื้ออื่นยังก็สิหยิบต่อเนาะ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้ะ อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ้ะ อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ พอแล้วมาเสริมอีกหลายกว่าเก่าอีกพี่น้อง มื้ออื่นก็เฮ็ดงานลุยงานต่อไป ส่วนงานเย็บถุงหมอนก็ดีพี่น้องจ้ะ จะเน้นเป็นสี จากพังเพิ่นก็ฮ้องก็มาเย็บให้นี่ล่ะเพิ่นก็ฮ้องมาซ่อมให้นี่ล่ะพี่น้องจ้ะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานเย็บผ้าอีกคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่ บ่ทันได้ไปเที่ยวบ้านหมู่จังอยู่จากพังเพิ่นก็ฮ้องก็มาเย็บให้นี่ล่ะเพิ่นก็ฮ้องมาซ่อมให้นี่ล่ะพี่น้องจ้ะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานเย็บผ้าอีกคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่ บ่ทันได้ไปเที่ยวบ้านหมู่จังอยู่ซ่อมให้แล้วบัดนี้ซ่อมจากแล้วแล้วเอางานมาเสริมให้ด้วยพี่น้องจ้ะ ยัดหมอนทำที่นอนคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ะงานผ่องพรรณนี่ หลายแฮงพี่น้องจ้านี่ ขาวเด้อรอบนี้เด้อ หลายแฮงพี่น้องเยอะแยะมากมาย อันเนี้ย งานหลายพี่น้องจ้ะ งานเยอะแยะเลยหมอนก็เหลือหน่อยแล้วพี่น้องจ้ะจักเพิ่นก็มา จักพังเพิ่นก็ฮ้องก็มาเย็บให้นี่ล่ะเพิ่นก็ฮ้องมาซ่อมให้นี่ล่ะพี่น้องจ้ะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานเย็บผ้าอีกคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่ บ่ทันได้ไปเที่ยวบ้านหมู่จังยุ่งยากจังซี่ล่ะพี่น้องจ้ะงานหลายงานมากงานใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อที่เห็นผ่องพรรณก็บ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ้ะเห็นผ่องพรรณก็ให้กำลังใจผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมาย ดีจ้างานผ่องพรรณมาแล้วพี่น้องจ้ะงานมาเต็มเลยงานผู้อื่นพี่น้อง ดิงานที่ต้องเย็บพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า ผ้าดิบงานลายแห้งพี่น้องจ๋าดีจ้างานทองพันมาแล้วพี่น้องจ๋างานมาเต็มเลยงานผู้อื่นพี่น้อง ดิงานที่ต้องเย็บพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า ผ้าดิบงานลายแห้งพี่น้องจ๋าพี่ บ่แล้วดอกผู้อื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ๋า อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ ฝากเข้ามาเป็นแรงใจให้พองพันนะจ๊ะพองพันก็อยากผ่านหกหมื่นนาทีคือกันนั่นแหละพองพันก็ยังไม่ใจนะจ๊ะเลิฟๆอันนี้ก็สิหลายมือเติบอยู่พี่น้องเพิ่นเอามาเสริมให้หลายกว่าเก่าอีก งานเยอะงานเยอะขอโทษขออภัยเด้อถ้าบ่ได้ไปหาเพื่อนๆผู้ใดเห็นพองพันก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะพี่น้องเนาะนะจ๊ะรักๆกอดๆทุกคนพี่น้องจ๋าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มพองพันเนาะใครที่รู้จักพองพันก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องพรุ่งนี้งานมากงานมางานหลายพี่น้องจ๋า อาจสิบ่ได้ทักทายเพื่อนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็งานหลายพอนี้งานมาเสริมจ้ะของพันก็เลยบ่ได้ค่อยได้เด้อฝาก ฝากเนื้อฝากตัวนั่นแหละจ้ะเนาะผู้ใดเห็นก็เข้ามาทักทายได้พี่น้องจ๋ายินดีนะจ๊ะรักๆกอดๆทุกคนพี่น้องจ๋าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มพองพันเนาะใครที่รู้จักพองพันก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องพรุ่งนี้งานมากงานมางานหลายพี่น้องจ๋า อาจสิบ่ได้ทักทายเพื่อนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็งานหลายพอนี้งานมาเสริมจ้ะของพันก็เลยบ่ได้ค่อยได้ พรุ่งนี้งานมางานมางานหลายพี่น้องจ๋า อาจสิบ่ได้ทักทายเพื่อนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็งานหลายพอนี้งานมาเสริมจ้ะของพันก็เลยบ่ได้ค่อยได้ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเบิ่งพุ่น ใส่ที่หลับที่นอนมาเต็มเลยพี่น้องจ๋า อันเนี้ยจ้ะงานหลายเด้อมื้ออื่นเด้อ จากพังเพิ่นก็ฮอกก็มาเย็บให้นี่ล่ะเพิ่นก็ห้องมาซ่อมให้นี่ล่ะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานเย็บผ้าอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋าถ้าบ่ บ่ทันได้ไปเที่ยวบ้านหมู่จังอยู่ฝากเข้ามาเป็นแรงใจให้พองพันนะจ๊ะพองพันก็อยากผ่านหกหมื่นนาทีคือกันนั่นล่ะพองพันก็ยังไม่อันนี้ก็สิหลายมือเติบอยู่พี่น้องเพิ่นเอามาเสริมให้หลายกว่าเก่าอีก งานเยอะงานเยอะขอโทษขออภัยเด้อถ้าบ่ได้ไปหาเพื่อนๆผู้ใดเห็นพองพันก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะพี่น้องเนาะไปหาเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะงานมาเสริมเต็มอีกแล้วพี่น้องจ้ะ เบาลงยากจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋างานหลายงานมากงานใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อที่เห็นพองพันกับบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ๋าเห็นพองพันก็ให้กำลังใจพองพันก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมายคือเก่าเหมือนเดิมก็สิเย็บผ้าเย็บแพรคือเก่านี่แหละพี่น้องจ๋าเพิ่นมาเฮ็ดจักให้แล้วมื้อนี้ก็ รอ <coughs> ขอโทษดีจ้างานพองพันมาแล้วพี่น้องจ๋างานมาเต็มเลยงานผู้อื่นพี่น้อง ดิ งานที่ต้องเย็บพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า ผ้าดิบงานลายแห้งพี่น้องจ๋างานเยอะแยะเลยพี่น้องพองพันก็ได้แต่ละมื้อเนาะยัดหมอนคือเก่าละจ้ะเอายัดใส่แมสเนาะเพราะเป็นอำเภอเอ้ยเพราะเป็นจังหวัดพี่น้องจ๋าเนาะ งานผ่องพรรณก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้านะจ้ารักๆกดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่บ่ถิ่มผ่องพรรณเนาะใครที่รู้จักผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นำเด้อพี่น้องจบเนาะการไลฟ์สดทุ่มครึ่งทุกวันนั่นล่ะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าผ่องพรรณก็ไลฟ์สองชั่วโมงหมู่น้อยพี่น้องจ้าบ่ได้เห็นผ่องพรรณก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ผ่องพรรณนำเด้อฝากเนื้อฝากตัวจบเนาะการไลฟ์สดทุ่มครึ่งทุกวันนั่นล่ะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าผ่องพรรณก็ไลฟ์สองชั่วโมงหมู่น้อยพี่น้องจ้าบ่ได้เห็นผ่องพรรณก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ผ่องพรรณนำเด้อฝากเนื้อฝากตัวอันนี้ก็สิหลายมือเติบอยู่พี่น้องเพิ่นเอามาเสริมให้หลายกว่าเก่าอีก งานเยอะงานเยอะขอโทษขออภัยเด้อถ้าบ่ได้ไปหาเพื่อนๆบ่ได้เห็นผ่องพรรณก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่นอนพี่น้องเนาะดีจ้างานผ่องพรรณมาแล้วพี่น้องจ้างานมาเต็มเลยงานผู้อื่นพี่น้อง ดี งานที่ต้องเย็บพรุ่งนี้พี่น้องจ้า ผ้าดิบงานลายแห้งพี่น้องจ้านะจ้ารักๆกดๆทุกคนพี่น้องจ้าขอจับไม้จับมือไปนำในเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่บ่ถิ่มผ่องพรรณเนาะใครที่รู้จักผ่องพรรณก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติด